รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ ตัวนี้พกพาได้สะดวกนะครับ เป็นยี่ห้อ Toshiba โมเดล RT-F30 ใช้งานเต็มระบบนะครับ วิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปด เป็นตัววินเทจนะครับ ด้านข้างจะเป็นช่องเสียบไฟ DC มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ พร้อมใช้นะฮะ ซื้อไปพร้อมใช้เลย ซื้อไปมีหม้อแปลงแถมให้เลยนะครับ เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ มีช่องเสียบหูฟัง แล้วก็ช่องเสียบไมค์ใช้งานได้ปกติ เครื่องสภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้รอยน้อยนะฮะ ใช้ถ่านได้นะฮะ ถ่าน สอง เอ ทั้งหมด หก ก้อน ทดสอบให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะฮะ เลข serial ทุกอย่างยังอยู่ครบนะฮะ เครื่องสภาพสวยมากนะ วางเงาวิ้งเลยนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟ เสียบหม้อแปลงที่แถมให้นะฮะ ด้านข้างนี้ได้เลย ซื้อไปพร้อมใช้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโทนนะฮะ แล้วก็ปุ่มเทป แล้วก็ตัวนี้เป็น on off เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะ ตามสัญลักษณ์นี้เลยนะครับ ใช้งานง่าย ตัวนี้เป็น volume นะครับ เวลาใช้วิทยุให้กดลงนะฮะ ใช้เทปให้กดขึ้นนะครับ เอฟ เอ็ม ให้กดลง เอ เอ็ม ให้กดขึ้นนะครับ เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม ก่อนนะครับ จูนคลื่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ สถานะไฟติดปกตินะ เวลาเจอคลื่นเจออะไร อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม ให้กด
ต้องบอกอย่างนั้นแต่ปัญหาคืออย่างนี้สิครับ
ลงนะครับ แน่นอนว่ารับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเพราะจูนคลื่นถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับ
สารเนี่ยมัน
เสียงดีมากนะครับ ตัวเล็กแต่เสียงดีมาก พกพาสะดวกนะ หูหิ้วทุกอย่างสภาพดี
ไม่ใช่ของเจ้าวาด
ตัวเล็กนะพกพาง่าย
เจ้าวาดเป็นเจ้าพนักงานคอยดูแล
ตัวเล็กนะครับ สวยมากนะฮะ
เขาตั้งให้เจ้าวาดเป็นเจ้าพนักงานคอยดูแล
สภาพยังเงาอยู่เลยตัวนี้นะครับ ระบบเทปเต็มระบบนะ เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ
วัดวาอาวาสพระศาสนา
เดี๋ยวทดสอบอัด
บริหารเป็นผู้บริหารจัดการ
นะครับ
รับพระรับเณรเข้ามาอยู่ด้วย
ปึ๊บ กด play บวก record นะครับสองปุ่มนะฮะ
เปิดโอกาสให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกามาร่วมทำบุญทำกุศล
อันนี้อัดจาก วิทยุลงเทปนะครับ
มีงานต่างๆงานศพงานบวชอะไรก็มาจัดอยู่ที่วัดนั้น
เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ รีเซ็ตได้นะครับ
เป็นสถานที่บริการให้กับญาติโยมนั้น
โทนก็ปรับได้ปกติทุกอย่างเต็มระบบครับตัวนี้นะครับ
เราบริการได้ดีโยมก็มาใช้บริการดี บางที่เจ้าวาดห่วง
นะฮะ จะเล่นเทปก็กดขึ้นนะครับ กอขวา กด play นะครับ
งานต่างๆงานศพงานบวชอะไรก็มาจัดอยู่ที่วัดนั้น
อันนี้ถ่ายจากวิทยุเมื่อกี้นะฮะ
เป็นสถานที่บริการให้กับญาติโยมนั้นเราบริการได้ดีโยมก็มาใช้บริการ
ตัวเครื่องจริงๆสวยมากนะฮะ
สอง
สวยกว่าในวิดีโอ เดี๋ยวกอขวาให้ดูนะ เลขเคาน์เตอร์จะเดินปกตินะครับ กอซ้ายนะครับ สถานะไฟทุกอย่างก็ติดครบหมดนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังเสียงนะฮะ ตัวนี้เป็นตัววินเทจนะ ใช้งานเต็มระบบ คอซ้ายขวาเต็มระบบนะครับ
私は行きたいふるさとへ。幼ない日の心のまま妹たち浜辺で歌おう。
ซื้อไปพร้อมใช้นะครับ มีหม้อแปลงแถมให้เรียบร้อยนะฮะใช้ถ่านได้พกพาสะดวกนะครับตัวนี้
瞳閉じれば眩しい太陽、私は楽しいあの日から初
ปุ่มพอสทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ
めての口づけにバラ。
โอเค ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ